Here comes the danger up in this club When we get started, man, we ain't no gon' <coughs> stop We're gonna turn it out till the kids do Everybody sing, hey-oh Time to head out till they, <coughs> sing, hey, it till they can't no more Let's get this thing shakin' like a disco ball This is your last one and a crossy goal Hey, yeah, here comes the danger See <laughs> So get prepared for war when it hits. That And we ain't going stop We going turn it out Till it gets too hot Everybody sing Hey yo Some turn it out Till they can't no more Let's get this thing Shake it, it like even. a deep ball This is your last one And I couldn't see There's a rumble in the floor So get prepared for war When it hits it'll knock you to the ground When it shakes up everything around but survival is a must So we are stand But maybe star, maybe ah, ain't go, go, we gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing hey, yo. Tell them turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last word and a courtesy call. หัวแตะครับเรียบร้อย๊นี่ครับขึ้นทางนี้เลยครับมีคนคุมกลางแล้วนะมีคนมาถึงกุกกรนผมนะเขาเร็วมากนะเขาเร็วมากเขาเร็วมากเขาเร็วมากใครถึงกลางก่อนวะมันต้องฆ่าไอ้ตัวที่ถึงกลางก่อนอยากจบเกมไหมใช่ไหมมึงได้พี่จัดให้พี่จัดให้อะ่ะ กดแตกไปครับจบจบจบเกมไปครับเหยียบลอยนะครับจบไปอย่างรวดเร็วนะครับสีฟ้าเขาโคตรโชคร้ายจริงจะให้ยั่นหนึงกลางครับอย่าให้มันถึงกลางครับอย่าให้มันถึงงกลาาอย่ให้ถึงกลางครับอย่าให้ถึงกลางครับเรียบร้อยครับตกครับเรียบร้อยครับลงอันนี้ลูกน้องเรานะครับอันนี้เราก็สามารถบุกได้เรียบร้อยเอียงสบายสบายใจในเกมครับ นี่สีฟ้าว่ะนี่สีแดงสีเขียวของเรานะครับเราเป็นสีเขียวไอ้มันเป็นสีชมพูอุ๊ยถือก้อนไปถือก้าสอยป้ายเรียบร้อยก็แตะครับขมคือเจ้าชีวิตผู้หญิงคนนั้นฮะถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาดูคลิปอยู่ผมก,ก็ต้องขอโทษจริงๆนะอันนี้เพื่อความสนุกต่อตุยต่อท่านผู้ชมนะครับถ้าเพลงดังไปหรือย,อยังไงฮะต้องขอไปจริงๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายคลิปแรกครับคลิปแรกนะครับผมสิงปืนไว้อยู่แล้วครับสิงปืนไว้ครับยอมตายซะคุณหนู บอยครับกดเกมนะครับสีต่อไปครับที่จะต้องตายสีเหลืองแถมแถมแถมสาวแม่งคดหุ่นเลยอ,อ้ไม่ถึงจะโดดแบบว่าเออรัดกลุ่มบนทางหัวนะสักหน่อยไม่ถึงวะจริงเกมนี้มันไม่ถึงวะอันนี้ถ้าแอดมินดูอยู่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมมาเกียมนะครับอันนี้ผมมามาเล่นสนุกสนุกดีเชนะครับอย่าไปซื้อซาได้ผมเลยครับให้เขาบุกมาดีกว่าจะบุกไหมเนี่ยข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ <S <S ไป่แล้วละโฮ่ฟองระเบิดไปแล้วฟองระเบิดไปแล้วฟองระเบิดไปแล้วอุบบุบบุบบุบ <S 1> <S 1> <S 1> ยอมตายครับต้างหนึ่งกต้องยอมตาย โอเคครับเดี๋ยวผมบุกไป โอเคนะผมมาเล่นสองพัรทก็พอแล้วล่ะเกมเนี้ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe นะครับนะฮะอย่าลืมกดติดตามและ subscribe นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการสวัสดีครับ